สวัสดีครับสำนักข่าวประชาชนประชาชนนิว ดอท คอม คนพัทยา ดอท คอม นะครับ เหตุเกิดที่บ้านเลขที่ สองสองสามทับแปดหมู่หกนะครับ คนร้ายเข้าไปในบ้านนะครับ และเจ้าของบ้านกลับมาพอดีนะครับ นะฮะ เดี๋ยวแจ้งความที่โรงพักบางละมุงนะครับ เจอไหม
เจอตัว
นะ
ฮะ
นะครับ
ไม่
ไหนบอกไม่ติดยาไง
ไอ้ที่เขามาอยู่เนี่ยใครให้มาอยู่อ่ะ
เดี๋ยวไปเปิดบันทึกเก่าๆได้
อ่าโทรให้เขาไปที่โรงพักอะไป
เดี๋ยวโทรหายาย
ถ้าเป็น
ยายบอกแม่
เป็นญาติกันอะไรกันก็ไปไปเดี๋ยวไปโรงพักเขาบอกว่าไปโรงพักอ่ะไปคุยกันก่อน ไปใส่เสื้อแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้